เช้ามาออกมาดูนานะครับผมนี่ข้าวมะลิน้อย กขสิบห้านะครับ ตรงนี้ก็ต้องตัดใบออกเพราะมันอยู่ใต้ต้น ใต้ต้นในกฐินนรงค์เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาตัดออกนะครับ เพราะมันจะทำให้ข้าวล้มเนาะ ตรงไหนที่มันสวยเกินแล้วก็ ตัดออกตัดออกนะครับมันสวยเกิน สวยเกินก็ไม่เป็นผลดีนะครับทำให้ข้าวมิดรีบ เนาะ เมื่อวานก็เจ้าของนานี่เขามาตัดคันนา มาข้างๆมา ตัดหญ้าข้างคันนา ดูแล้วก็สวยงามครับ หญ้าข้างคันนา คันนาสวยงาม ข้าวก็เริ่มจะจะจะมานแล้วนะครับผมหรือว่าจะตั้งท้องแล้ว ข้าวจะตั้งท้องแล้วเสียงปลาก็ ดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่ ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมทุ่งนายามเช้าอากาศสดชื่นแจ่มใสเย็นสบายไทยแลนด์ครับผม ดูลมพัดวิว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 เพราะเมื่อคืนเอ่อเมื่อวานตอนเย็นฝนตกนะครับตกประมาณห้านาทีสิบนาทีแต่ว่าก็ ทำให้ชุ่มชื้นเนาะชุ่มชื้น แต่ไม่มีน้ำขังครับไม่มีน้ำขัง ก็ วิถีชีวิตชาวบ้านตามชนบทชาวนาของเราขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันครับวันนี้แดดออกแล้วครับ